ที่ดินแถวนี้เปลี่ยนมาหลายมือแล้วเพคะ
ร่องน้ำให้น้ำไหลผ่านได้ดีมากขึ้น หวังว่าถ้าเราดูแลและรักเขาอย่างดี สักวันหนึ่งเขาจะตอบรับเราด้วยออกดอกที่เบ่งบานจ้ะ
จะบอกอะไรให้นะจ๊ะคุณเท้า เรื่องพืชผลเนี่ย เอื้อยไม่เป็นสองรองใครในชุมชนใช่ละจ้ะ
ฉันว่าพวกเจ้าสองคนเนี่ยนะ จะต้องถูกอบรมอย่างเร่งด่วนแล้วล่ะ
เราว่าจะเพิ่มตรงนี้ พวกเจ้าว่าดีไหม
ต้องดีสิเพคะ
เอ้ย
เห็นทรงงานพระพักตร์เคร่งเครียดเชียว หลับพระเนตรสิเพคะ หลับพระเนตรสิเพคะ ลืมพระเนตรได้แล้วเพคะ ที่สวนร้างท้ายวังนะเพคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ร้างแล้วนะเพคะ
สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเอื้อยคู่ควร ทุกคนจะยอมรับในตัวเอื้อย
นี่เอื้อยเขาเป็นคนปลูกเองจริงๆเหรอคุณท้าวเทพทอง สงสัยเราคงต้องทบทวนเรื่อง ตำแหน่งของพระสนมแล้วล่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง วิบัติกันไปหมดแล้วเหรอ
ตามธรรมเนียมพระธิดามาริกาต้องเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายเพคะ ตอนนี้น่าจะคงเริ่มคุยกันเรื่องงานอภิเษกสมรสเพื่อเลื่อนยศสนมเอื้อย คาดว่าจะให้เป็นพระมเหสีฝ่ายขวาเพคะ
ไอ้พระโอรสธนาเทพนั่น มันไม่เห็นจะทำอะไรสักอย่าง ฉันเก่งแต่ปากซะจริงๆเลย
เจ้าพี่ มีอะไรเพคะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงอนุญาตให้เราอภิเษกสมรสกันอย่างเป็นทางการแล้วนะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่จะกันแสงทำไมเพคะ
เดี๋ยวเอื้อยไปเก็บข้าวของมาอยู่กับเรานะ แล้ว เรามีลูกสักสิบคนเลยดีไหม
ซึ้ง ซึ้งกินใจสุดๆเลย
ธนาเทพ
ยินดีด้วยนะจ๊ะเอื้อย
ขอเตือนดีๆอย่ายุ่งกับเอื้อย
แล้วถ้าข้าไม่ฟังล่ะมาอยู่กับพี่สบายกว่าเยอะ
อยากสู้นักใช่ไหม มาวัดกันไปเลย
ได้ งั้นเรามาสู้กัน
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง